บทอ่านจากพระวรสารนักบุญมาระโก บทที่เจ็ดข้อที่สามสิบเอ็ดถึงข้อที่สามสิบเจ็ด เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จออกจากเขตเมืองไทระผ่านเมืองไซดอน ไปยังทะเลสาบกาลิลี กลางดินแดนทศบุรี มีผู้นำคนใบ้หูหนวกคนหนึ่ง มาเฝ้าพระองค์ ทูลขอร้องให้พระองค์ทรงปกพระหัตถ์ พระองค์ทรงแยกคนใบ้หูหนวกคนนั้นไปจากกลุ่มชน ทรงใช้นิ้วพระหัตถ์ ย้อนหูของเขา ทรงใช้พระเขฬะ แตะลิ้นของเขา ทรงเงยพระพักตร์ขึ้นเบื้องบน โหนพระทัย แล้วตรัสว่าเอฟฟาธา แปลว่า จงเปิดเถิด ทันใดนั้น หูของเขากลับได้ยิน สิ่งที่ขัดลิ้นอยู่ก็หลุด เขาพูดได้ชัดเจน พระเยซูเจ้าทรงห้ามประชาชนเหล่านั้น มิให้พูดเรื่องนี้กับผู้ใด แต่ยิ่งห้ามก็ยิ่งเล่าลือกันมากขึ้น ต่างก็ประหลาดใจมาก กล่าวว่า คนคนนี้ทำสิ่งใดดีทั้งนั้น เขาทำให้คนหูหนวกกลับได้ยิน และคนใบ้กลับพูดได้